ต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ยอดผู้เสียชีวิตจากพายุพัดถล่มทางตอนใต้ของสหรัฐ มีผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า 17 รายค่ะ ขณะที่สหรัฐเองก็เริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่ต่อรัสเซียแล้ว ส่งผลกระทบต่อบุคคลรวมถึงบริษัทที่ใกล้ชิดกับนายวลาดิเมียร์ปูติน สหรัฐสั่งระงับวีซ่าและยึดทรัพย์พันธมิตรที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย รวมถึงอีกอร์เซชิน ผู้นำบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่โรเนฟด้วย เจ้าหน้าที่กล่าวว่าบทลงโทษดังกล่าวนะคะ ส่งผลกระทบต่อบุคคล 7 คน และกลุ่มบริษัท 17 แห่ง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การนำของผู้นำรัสเซีย ด้านประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวว่าเป้าหมายของการคว่ำบาตรครั้งนี้ไม่ได้มุ่งไปที่บุคคลผู้อยู่เบื้องหลังนายปูตินเป็นการส่วนตัว แต่เป้าหมายที่สำคัญคือเพื่อลงโทษบุคคลที่มีส่วนร่วมกับรัสเซียในการปฏิบัติการยึดดินแดนของยูเครน ซึ่งมาตรการดังกล่าวจะสร้างความเสียหายกับเศรษฐกิจของรัสเซียในระยะยาว ด้านนายเซเกลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียประณามว่าการกระทำของสหรัฐเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วย หลังพายุทอร์นาโดพัดถล่มทางภาคใต้ของสหรัฐนะคะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นอย่างน้อยแล้ว 17 รายค่ะ โดยเหยื่อส่วนใหญ่อยู่ในแถบชานเมืองลิตเทิลร็อก รัฐอาร์คันซอ ทั้งในเขตฟรอกเนอร์ พูลัสกี ไวท์เมฟลาเวอร์ และเมืองคัฟพอร์ในรัฐโอคลาโฮมา ขณะที่ประชาชนกว่า 3,500 คนประสบปัญหาไฟฟ้าดับ บ้านเรือนและธุรกิจเสียหาย โดยเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐเตือนว่าจะมีพายุซ้ำเข้ามาอีก พายุทอร์นาโดสร้างความเสียหายเป็นทางยาวกว่า 65 กิโลเมตรนะคะ เขตชุมชนในหลายเมืองพังพินาศ รถยนต์และรถบรรทุกถูกพลัดปลิว และคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอีก เพราะอาจมีผู้ติดอยู่ใต้ซากอาคารบ้านเรือน ขณะที่หน่วยกู้ภัยฉุกเฉินและอาสาสมัครก็เร่งขุดค้นบ้านแต่ละหลังเพื่อค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ